Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. บรรดาแม่น้ำในห้วยหนองคลองบึงบางต่างๆ ย่อมไหลลงไปยังสมุทรสาครให้เต็มเปี่ยมได้ฉันใด ด้วยอำนาจกุศลผลสุจริตทาน อันท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้วโดยชอบธรรม จงเข้าไปสำเร็จแก่เปรตชนทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ญาติมิตรสหายเป็นต้น ที่ล่วงลับไปแล้วยังปรโลกฉันนั้นเถิด ความปรารถนาอันใดที่ท่านทั้งหลายตั้งไว้แล้วโดยชอบ จงเข้าไปสำเร็จสมดังความมุ่งมาดปรารถนาอย่าได้ช้าอย่าได้นาน ความดำริในใจอันใดที่ท่านทั้งหลายดำริไว้โดยชอบ จงสมบูรณ์โดยชอบสมดังมโนรสทุกอย่างทุกประการ อนึ่งเล่าพระจันทร์อันมณฑลย่อมโสภณในวันเพ็ญปุรณมิถีที่ 15 ค่ำแลมีฉันใด ขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงเข้าไปเต็มเปี่ยมฉันนั้นเถิด อนึ่งแก้วมณีอันมีนามว่าโชติรส ย่อมยังความปรารถนาของพระเจ้าจักรพรรดิราชให้สำเร็จได้ฉันใด ขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงเข้าไปสำเร็จฉันนั้นเถิด สรรพเสนียดจัญไรทั้งหลายจงเสื่อมสูญหาย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย จงพินาศสาบสูญไป ขอสรรพอันตรายทั้งหลายจงอย่าได้มาพ่องพานในจิตสันดานของท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขทุกคืนวันมิได้ขาด อนึ่งเล่าวุฒิธรรมสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้เคารพนบนอบในวุฒิบุคคล วุฒิธรรมสี่ประการคืออายุ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีอายุยืนยง คงทนตลอดไปชั่วอายุขัย วรรณะ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีผิวพรรณผ่องใส สะอาดปราศจากมลทิน เหมือนพระจันทร์อันโสภณในวันเพ็ญปุรณมี สุขะ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขกายสบายจิต เป็นนิมิตเครื่องหมายตลอดไปทุกอิริยาบถ พละ ขอให้ปรากฏสมบูรณ์ด้วยกำลังกายและวาจา ทั้งกำลังปัญญาและกำลังทรัพย์ พร้อมทั้งลาภยศ วงเล็บวัชชันตุ ขอให้พระพรทั้งหลายที่บรรยายมานี้ จงปรากฏวัฒนาการให้ได้ประสบแต่ความสุขสำราญทุกเมื่อ วงเล็บปิด